ใครที่อยู่ในไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวดูฟังกระปู่ไปด้วยกันนะคะขอพรปู่ไปด้วยกันนะคะใครที่เข้ามาเนาะใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ฝากากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอให้ <10 S 1> โชค<า>ดี<า>นะคะศูหกแล้วก็ห้าหหอีกเครื่องึ่งเสี่น้่แ่ัจุในบานเนใุใน โอยบานเป็นที่ยร้อย ออกนิ่งังมันมีคือดังนี้ 1. ขอใหเชิญเซิร์นคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากศูนย์กลางแนวแล้าวสัางสงาดสอคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว 3. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากห้องวักการสำนักงานนายกรัฐมนตรี 4. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ 5. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงินและห คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติขอเียนเซอ ตุ้มนำพนังงานออกเลขรางวัลป็นทียับร้อยต่อไปขอให้พนังงานออกเลขรางวัลหมุนใบตุ้มต้องพบหนูตุ้ม,ไ,มไปพร้อมกันอีกเป็นขั้งที่สอง ที่ตกลงมาสู่บ่อนรองทางด้านนอกของตลาดน้อยตุ้มเพื่อนับบ้นไปบรรจุล้อมกันใส่อุปกรณ์มุกลมหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามหนาวพี่น้องหนาวหน่วยที่สี่หน่วยที่ห้า หมายเลขเสี่มประจําลักขั้งที่สองได้แก่หมายเลขสามขอเสริมพนังงานออกเล่รางวัลที่ประจําอยู่ในตู้หมายเลขสามความทางาคณะกรรมการได้ออกมาประจํานาทีอยู่อุปกรณ์ลุงกรมพนักงานออกเล่รางวัลจะได้ทําการมูลอุปกรณ์ลุงกรมเป็นขั้งที่สอง ขอให้เข้านะคะห้าหกหกสาธุนะคะคุณธนรัฐจนะคะการอยนังานคะาคอยะนงานอปนงาคาอยนอคนยะานคะะราอยานงาะรัฐบาลคทยพีะนอรังงานคอยนองาอนงาอุปรปรเก้ายงประนานะัปรนัานังนอนางจุดแต้หัวปี เอฟซีกับซีลืมแล้วเจ็ดแปดเก้าเนาะบอกเอฟซีเต้น่ต้นลักแหลกเอฟซีกับซีลืมหรือเปล่าก็แน่ใจอาจจะลืมนะคะเอฟซีอาจจะลืมนั่นเหตุว่าคณคนารัฐบอกว่าลืมลืมทรงเล่นตังก็ไม่ได้นะคะเ็ามาตอง เตังไม่ผิดผิดที่เจตังเองด้วยแหละไม่ได้ย้ำตัวเลขให้เอฟซก็ไปย้ำชุดล่าสุดมันเลยไม่ได้แต่ว่าที่แน่ๆน่ะคือขอต่องวดน่ะนนถ้าขอต่องวดนี่นมันมันจะได้ก็<ล>คือพรุ่งนี้จะขอเป็นต่องวดนะรัฐบาลไทยฝากเอฟซีไปด้วยนะคะเจตังคนเบียนเลขคณะมันเลยบ่ได ความจริงรัฐบาลไทยนั้นความจริงไม่ใช่คือคือรัฐบาลไทยน่ะเจตังจุดทูบได้น่ะมันเจ็ดเป็ดเจตังมาเปลี่ยนตัวเลขเอฟซีก็เลยสับสนนะผู้กงาับประวัติวัสที่ประจําอยู่ในตู้หมายเลขสี่พร้อมทางคณะกรรมการได้ออกมาประจํานาทีอยู่ผู้ก่อรุ่งโลมพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการบูอุปผู้ก่รุ่งโงมเป็นขั้นที่สี่ หกแล้วก็06นย์หกนะคะฮาฮกฮกแต่วศูนย์หกใจ่วำนาดกลางแม่ว้านแม่ทองเพิ่นเซียงใบ701นะถ้าใครชอบก็ตามตอนนั้นนะแม่ทองแม่ทองก็บอกนะคะ701ส่วนเจ้จังจุดคู่ได้566หจั้าตเลนเอาพี่น้อ หน่วยบานหมายเลขเสียงประจำลักข้งที่5ได้แก่หมายเลขสองขอเสริมพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสองผ่านทางคณะกรรมาการได้ออกมาประจำนาทีอ่อุปกรณ์องกงมพนังกนงานออกเลขรางวัลใจได้ทำการมรุดอุปกรณ์องกลมเป็นข้างที่5 นานยบัณมาตเลขเสียงประจำลักก็เหลือเพียงหน่วยเดียวเท่านั้นขอขอบใจน้ำคณะกรรมการนายบานณมายเลขเสียงประจำลักครั้งที่6ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายได้แก่หมายเลขหนึ่งขอเสริมพนักงานออกเลรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขหนึ่งความทางคณะกรรมการได้ออกมาประจำนาทียกประกันมือกลม ขอเียนเซิรนคณะกรรมการได้ยอขนยกเพื่อเหตุแห่งอัยกานตกลงมาสู่บันห้องหักทางด้านนอกขอเียนเซิรนขอขอบใจน้ำคณะกรรมการขอพนักงานรกเล่ยรางวัลได้จับอัยกานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งรักแสนในเวลาเข้ามาก็ขอให้โชคดีนะคะ ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะโชคดีจ้กรัฐรบาลไทยก็ให้มาโชคดีกับตำราวันนี้เลยนะคะออกไปออกไป ในเวลานี้ข้อมูลทีจ่จะประกาศผลการกออกเลขรางวัลให้บรรดาทานได้รับทราบผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำวันที่เจ็ดออกขั้งที่สิบเจ็ดดืนอนมังกรปีสองพศห้ารางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่หมายเลขเก้าเก้าสองเก้าสี่สี่เก้าเก้าสอง เก้เลขหาตัวได้เกมหมายเลขเก้าสองเก้าซีซีเก้าสองเก้าซเลขสีตัวได้เกมหมาเลขสองเก้า 4, 4ี2ีสอพี่น้อง29งเกเก้าตีายตังไว้เชียง8ปดสองก็ได้สั่นะคะเลขสตัวเกมหกกับ4ีซนะคะแต่ว่าของเรามันหกหเนาะ โอ้ยมันเลยแม่น,น่อยเขาบ่กนาะบาทนี้นาะจำเม่ไไ้คือกันต้องเข้าไปเบิงง้งแน่เ่ไียนไว้ตัได้ออกมาสาเร็จเป็นที่นยต่อเมนจะได้ไ<น>สืบตนองเกาสี่สี่นะคะมีใครโชคดีบ้างเนาะพี่น้องเก้9เ4้าสองเก้าส่าเก่สั ก็ขอบคุณทุกท่านทุกไลท์ทุกแชร์นะคะก็ยังไม่โชคดีงวดนี้ก็เอาเป็นงวดหน้าก็แล้วกันเนาะสำหรับรัฐบาลไทยของเราเข้าอยู่แต่ว่าเราจะจุดธูปขอก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะเป็นวันที่18นะคะจะขอพรุ่งนี้เลยนะคะเพระาะว่าจะขอต่อเป็นงวดที่3ามปูให้รัฐบาลไทยแล้วตามเราเราก็เลยพลาดนะคะ อะยังไงเป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยพี่น้องคะ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะเดอ้อสาธุสาธุเดอ้อปูใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ